พี่เอาเข้า
เอา
<laughs> น้องอย่าไปทำรุนแรงเลยฟังเม็ด
นี่นี่นี่ของหวาน
โน่โน่โน่มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วนี้มาเร็วนี้ มาเร็ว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 
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอา
เอา เราเล่นรุนแรงจังเลยน้อง
<laughs> พังเร็ว
เสียงต้นฉบับอันแสนป่า
แต่งแบบตั้งนี้เลยแต่งแบบตั้งนี้เร็วตั้งนี้เลยมาเร็ว
ตลอดหลายพันปีผ่านมาเทพนิยาย
เอา
เล่าถึงทุกวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ตอนที่มีคนเริ่มเล่าเป็นครั้งแรก แต่สิ่งที่คนจำนวนมากยังไม่รู้ก็คือ ที่มาของนิทานแต่ละเรื่องนั้นมันโหดร้ายป่าเถื่อนแค่ไหน และนี่คือ10อันดับของเทพนิยายที่มีจุดกำเนิดอันแสนโหดร้าย